กลับมา จับดาวหยิบล้านกันต่อกับฟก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 AHi คือรักเป็นประจำทุกวันแต่เช้าวันนี้มาสายนะวันนี้โอ้ยเจอรัฐบาลหักหลัง โอ้เมื่อวานนี่ก็ถือว่าโดน นะ <laughs> ผมก็มั่นใจ3อะนะแต่ว่า3กับ0นะแต่บังเอิญว่าเรามั่นใจ3ที่จริงถ้าเราสะกิดใจนิดเดียวอะ0มันก็ เมื่อวานนี้ให้วิเคราะห์ให้ท่านดูแต่ว่าผมก็แม่ถือว่าเป็นนามให้โชคเปิดเผยไม่ได้จริงๆนะมันก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งมันมาตลอดพอเรามาเปิดเผยปุ๊บ3หายไปเลยแต่ก็ยังถือว่าไปแก้ตัวได้ที่ฮานอยนะไปแก้ตัวได้ที่ฮานอยไงถือไปแก้ตัวได้มันคือเราว่าเราโดนหนักไปซะแล้ว <laughs> มันก็เลยว่า <laughs> มันแค่เสมอตัวไงโอ้มันแค่เสมอตัววานอ้าว ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ประสบความสำเร็จนะแต่เมื่อวานก็ยังถือว่า ดวงดีนะ ผมถือว่าก็ดวงดีอ่ะราศีก็ถือว่าดวงดีผมก็ถือว่าราศีดวงดีเพราะอะไรครับเพราะว่า บังเอิญว่าก็มาคุยกันไงว่าคนอายุเท่านั้น บัตรประชาชนเนี่ยเขาได้ตลอดชีพแล้วแล้วของอาจารย์ได้ตลอดชีพหรือยังผมว่าไปนะเอ๊ะจริงๆไอ้เราก็เลยไม่เคย เดี๋ยวก่อนจะไปเล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟังนะเป็นเรื่องแบบการจัดมุมให้โชคให้ลาภกระตุ้นมุมโชคลาภเราแล้วมันเกิดโชคลาภได้จริงเพราะว่าวันเราก็รู้แล้วเรากระตุ้นโชคลาภเพราะเราใส่ไปเยอะไงใส่ไปหนักใช่ <laughs> ไหมล่ะเราเลยก็กระตุ้นมุมโชคลาภเราหน่อยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับช่อง AHi Channel ก็ถือว่าเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเป็นจรงกธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จส่องดาวให้ได้นะจะเห็นเงินล้านส่องดาวให้เป็นจะเห็นเงินล้านและติดตามเราไว้มีเงินใช้ทุกวันติดตามเราไว้มีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านกับเราแน่นอนนะครับ AHi Channel คือรักและก็แชร์ไปให้ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปติดตามทางช่อง ส่องฟ้าพารวยข่าวส่องฟ้าพารวยข่าวที่แล้วก็สุดยอดนะ60เต็มๆเลยนะครับโอ้เต็มเลย60ครับนะก็ถือว่ามุมดาวนี่ถือว่าสุดยอดมากทางส่องฟ้าพารวยนี่นะเป็นช่องใหม่นะช่องเก่ามันโดนแฮกไปก็ไปช่วยหน่อยนะครับเหลืออีกประมาณน่าจะสัก200กว่าท่านก็จะเต็มครบ 1,000 ให้ไปช่วยนิดหนึ่งนะครับวันนี้ครบ 1,000 ได้จะดีใจมากเลยนะจะเอาวันนี้เดี๋ยวผมจะ แล้วก็ไปติดตามวันนี้ผมกำลังจะขึ้นให้นะขึ้นให้ทางช่องโน่นนะของรัฐบาลอย่างเดียวเลยนะอ้าวก็ ติดตามไว้นะครับแล้วก็ตามนี้แหละนะติดตามไว้ทางช่องนี้ก็ติดตามไว้ตลอดตรงนี้ก็ติดตามรวยกับฟอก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 นี่แหละ <laughs> <laughs> นะสุดยอดจริงนะสุดยอดจริงครับก็ ถือว่า ผมก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเราก็ใส่ไปหนักนะเราก็ตุ้นมุมลาบเราใช่ไหมเพราะว่า3ผมก็มั่นใจว่า3นะเพราะว่าผมทำสถิติให้ท่านดูแล้วเนี่ยให้ท่านดูแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ท่านดูนะเอามาให้ท่านดูเลยเอามาให้ท่านดูเมื่อวานเนี่ยก็จริงๆแล้วเมื่อวานนี้เราวิเคราะห์ไปก็ถือว่า เอาผมวิเคราะห์ไปของรัฐบาลอ่ะผมก็เอา ในหลักว่ามันก็ชัดเจนนะแต่ว่ามันไปเจอฟอกด้วยไงแล้วเราก็ใส่รัฐบาลเต็มๆคิดว่ามารัฐบาลแล้วก็ใส่เต็มที่เลยแบบใส่ไม่ยั้งด้วยนะ <laughs> เล่นแต่โอ้ยหลังแอ่นเลย เรื่องวิ่งจะเหนื่อยหอบเลยโอ้โหเป็นการวิ่งขึ้นเขาที่ทรมานที่สุด <laughs> เป็นการวิ่งขึ้นเขาที่ทรมานที่สุดเลยเมื่อวานโอ้ยสุดยอดมากๆแล้วก็ ถือว่ามันก็เหนื่อยนั่นแหละนะมัน ก็เหนื่อยนั่นแหละ เราก็รู้จะว่ายังไงเป็นการวิ่งขึ้นเขาแบบที่ทรมานมากก็เรียกทรมานมาก <laughs> วิ่งขึ้นเขาที่ทรมานมากเดี๋ยวผมเอามาให้ท่านดูนะวิ่งขึ้นเขาแบบทรมานมากนะครับ เมื่อวานก็จริงก็คือหลักงานวิเคราะห์เนี่ยของเมื่อวานนะอันนี้ของรัฐบาลนะอันนี้ผมให้ท่านรัฐบาลมาย้ำรอย <laughs> ย้ำรอยเจ็บ <laughs> ก็เมื่อวานนี่ก็เป็นอย่างนี้ไงแล้วก็วิเคราะห์อย่างนี้แต่กลุ่มดาวนี่มันก็จะกระเจิงหมดเลยนะเมื่อวานนี่โอ้โหมันออกอะไร60 90อย่างเงี้ยไอ้ฝั่งนี้ได้แค่69อย่างเดียวไง ได้แค่69อย่างเดียวนะมันคือรัฐบาลมันแยกไปแต่ว่ามีอีกอันหนึ่งนะที่ผมทำไว้มันจะมีชุดสำรองชุดสำรองนี่เข้าเป๊ะเลยนะเดี๋ยวผมจะเอามาสอนในท่านชุดสำรองคือพอเราแบ่งกลุ่มดาวได้เสร็จมันกลุ่มหลักจะมี2กลุ่มกลุ่มหลักแล้วก็จะมีกลุ่มรอง มันจะมีกลุ่มหลักกลุ่มรองของรัฐบาลนะของรัฐบาลจะมีกลุ่มหลักกลุ่มรองแต่ว่าเมื่อวานนี้เราก็เต็งไปที่3เนี่ยนามมังกรเนี่ย จริงๆมังกรไม่ใช่9หรืออาจารย์บางคนก็แย้งอ่ะมันนามมังกรจริงมันคือ3ตามตำราที่ท่านมาสอนเราเราก็เอาตามนั้นเราไม่แปลงอยู่แล้วบางคนบอกมังกรมันต้อง9เดี๋ยวอาจารย์ไม่ใช่มังกรมันคือ3 3ก็คือ3ไงแล้วผมก็บอกอยู่แล้วว่า519เนี่ยของวันพฤหัสต้องมีไงแล้วเสร็จแล้วผมก็เจอ3 3มันเป็นฟอกด้วยแล้วฟอกมัน3กับ0นะของรัฐบาลนะแล้วก็ S7D มันก็ S7D มันก็0571ใช่ไหมก็เจออยู่ที่0ไงผมว่าถ้า0มาก็90เต็มเต็มเลยมันก็ต้อง60ด้วย RS มันก็4กับ9แล้วก็ DMY 6กับ7นะเมื่อวานเนี่ยแต่ว่าเราเจอ3ตรงนี้ไงก็ใส่3ไปเต็มประตูเลยผมก็จัด30นี่แหละ30เต็มประตูเลยเต็มเต็มเลยก็ออก90มาโอ้ยทำไมกูไม่เอา90วะ <laughs> นะเสร็จแล้วเราต้องตามไปเก็บ spare ตามไปเก็บ spare ที่ฮานอยก็ได้เต็มอยู่เหมือนกันครับตามไปเก็บ spare ที่ฮานอยได้เต็มอยู่เหมือนกัน แต่วิชาเนี่ยผมถึงบอกว่าเอ๊ะอะไรที่เรารู้ใหม่ๆแล้วมาเปิดไม่ได้เลยนะผมถึงบอกว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะแต่เมื่อวานเนี่ยผมก็ยังโชคดีนะเมื่อวานนี้ถือว่ายังโชคดีมากๆนะเมื่อวานยังโชคดีมากๆอันนี้ของเมื่อวานนะท่านอย่าไปใส่อันนี้ของเมื่อวานครับเนี่ยวันพฤหัสเป็น519อยู่แล้วใช่ไหมเลข KW มัน519อยู่แล้วก็มา9ไงถูกไหมล่ะแล้วก็พอกก็คือ3กับ0ของรัฐบาลนะของรัฐบาล3แต่ว่าของนานาชาติเรา3ตัวเดียวแต่ว่ารัฐบาลมันเป็น3กับ0ก็มา0นะส่วน S7D ผมบอกแล้วให้สังเกตตัวนี้ก็คือ0571ใช่ไหมก็เมิดอยู่ที่0ก็มา0จริงๆครับเอาไปยิงกับ RS คือ4090แค่นี้ก็ได้แล้วมันต้องคิดอะไรแล้วก็ไปยิงกับ DMY ก็ได้ก็690เต็มๆเลยครับ690 790 640 740เต็มๆเลยแต่เราไม่ได้ไปตรงนั้นเราไปยึด3เงี้ยเมื่อวานไปยึด3ก็30เต็มๆเหมือนกันนะ30เต็มๆเหมือนกัน โอ้เอาเดี๋ยวเอาใหม่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์อยู่ในตำราเรานะอยู่ในเกณฑ์อยู่ในตำราเราแต่ว่า เมื่อวานนี้ก็มาช่วยได้หน่อยไงช่วยได้หน่อยตรงไหนครับก็จะเถียงกันอันนี้เรื่องการกระตุ้นมุมโชคลาภผมว่าสำคัญนะเหนืออิงอื่นใดมันมีอภินิหารนะ มีอภินิหารเราจัด3หนักใช่ไหมแล้วบังเอิญผมไม่รู้หรอกไอ้ตรงนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะ คุยกันไงก็อยู่ดีๆมาคุยกันเรื่องบัตรประชาชนทำไมล่ะใช่ไหมมาเรื่องบัตรประชาชนทำไมเขาบอกว่าขออาจารย์นะได้บัตรประชาชนตลอดชีพหรือยังเขาก็จะว่าเราแก่นั่นแหละ <laughs> แต่จริงๆแล้วเราก็เข้าใจว่าบัตรประชาชนจะได้ตลอดชีพเราไม่ต้องทำแล้วต้องอายุ75ขึ้นไปใช่ไหมมันถึงจะคือถ้า75ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็คือทำครั้งเดียวเราไม่ต้องไปทำต่อแล้วก็ใช้ได้ตลอดไปเลยแต่มายุคเนี้ยเขามีทำแล้วก็มีเขียนว่าตลอดชีพไงสมัยก่อนเขาไม่ต้องเขียนใช่ไหมไม่ต้องเขียนเขาก็เลยเนี่ยของเขาได้แล้วมาอวดความแก่กัน <laughs> เราบอกเฮ้ยของเราไม่รู้ของเรายังไม่รู้เนี่ยดูว่าหมดอายุหรือยังผมก็เอาบัตรประชาชนผมมาหมดอายุหรือยังนะบัตรประชาชนนะเอาบัตรประชาชนปรากฏว่ามันหมดอายุปี 2569ใช่ไหมอีก2ปีนี่67 68 69นู่นหมด69ใช่ไหมผมบอกเฮ้ยหมด69หมด2569ไงผมว่ามันหมดอายุ2569ผมก็ยังไม่ต้องทำใช่ไหมยังไม่ต้องไปตลอดชีพยังไม่ต้องแก่ <laughs> คือมาคุยกันนะครับมาคุยกันคุยถึงความแก่นะความแก่นี่คิดถึงความหลังไงจะว่ามันแล้วแต่ไหนยังไงใช่ไหมอันนี้ก็มาคุยกันนะ <laughs> ผมก็เพราะว่าผมยังไม่ได้ไงผมว่าอ๋อมันโน่นหมด69อยู่ดีๆมาคุยกันทำไมผมก็เลยลองดูซิ69ผมก็ใส่69ไป แต่จริงผมชอบ3ตัวไงผมจะเอาอะไรใส่ว่าหมดอายุมันก็0ดิก็อย่างเงี้ยก็เลยใส่690นะครับก็690ไป <laughs> ใส่ พอกลับมาโอ้ยพอกระตุ้นโชคลาภใหญ่เพราะว่าเราใส่3ไปเยอะนะลงทุน3เยอะมากเลย เยอะมากอันติดหมดนะ <laughs> หมดอันติด <laughs> อันติดหมดไปคันหนึ่งใช่ว่าก็ลงทุนเยอะ เราคราวที่แล้วได้อันติดมาคราวนี้ก็ใส่อันติดเลย อันติดจำนำเลย อย่าใส่เลยก็เราก็ครึ่งหนึ่งไงใช่ไหมว่าลงทุนเยอะโอ้ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆใจจริงๆแล้วเราต้องปล่อยวางจริงๆนะแต่มันเยอะไงมันเยอะเราก็ใจไม่ค่อยดีใช่ไหมโอ้เราก็ใจไม่ดี พอมาไม่มีสามสักแมตช์เดียวเลยโอ้ยเข่าทรุดเข่าอ่อนเลยกูก็ต้องไป ใส่สบ้าหัวเข่าใหม่เลย สามไม่มีเลยทั้งล่างทั้งบนไม่มีเลยแต่ศูนย์มันมาเนี่ยแต่ทั้งล่างทั้งบนเลยโอ้ยตัวเราปล่อยไปเนี่ยแต่บังเอิญว่าเฮ้ยมันมาได้ยังไงเนี่ย690มาได้ยังไงเนี่ยฟื้นชีวิตโอ้โห690เต็มๆเลยนะครับ เนี่ยคือการกระตุ้นมุมโชคลาภผมถึงบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะบางที <laughs> คือวิชามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแหละนะวิชาเป็นอีกส่วนหนึ่งเราแน่ใจเลย3กับ0เนี่ยเราตัดสินใจเอา3ไงผมบอกแล้วถ้าอาจารย์เอาตัวหนึ่งเขาจะเอาตรงข้ามไงมีคนเรามาคุยเหมือนกันบอกก็อาจารย์บอกว่าวันนี้มัน ตัวนามโชคลาภคือ3แต่มันไปเจอกับฟอกไงฟอกมันคือ3กับ0นะแต่บอกว่าอาจารย์จะเอา3ตัดสินใจ3เขาเอา0ตรงข้ามไงเขาก็วิ่ง0บนล่างเลยของเขาอ่ะ <laughs> เขามาเต็มเต็มเลยศูนย์ทั้งบนทั้งล่างสองเด้งเลยอ่ะ เรานี่พับเลย <laughs> โอ้ยเราพับเลยครับบาทพับแต่ดีนะ690มาช่วยชีวิตจริงๆเลยครับโอ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับ นี่แหละการกระตุ้นมุมทรัพย์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอ้าวก็เล่าให้ฟังนะอันนี้คือเล่าให้ฟังครับเล่าให้ฟังนะวันนี้เล่าแบบสบายๆอย่าไปเคร่งเครียดซีเรียสมันเดี๋ยวผมขึ้นให้ใหม่นะยังไงก็แล้วแต่นามโชคลาภผมถือว่ามัน5ครั้งนะครับพลาดไป1ครั้งนี่ผมถือว่าโอเคนะ แต่ว่าครั้งต่อไปจะพลาดหรือเปล่าท่านต้องคอยติดตามนะแล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยอันนี้ก็เป็นตัวเสริมไปเข้ากับฟอกแต่ว่าจริงๆเราก็ตามไปที่ฮานอยได้ไงเมื่อวานไปตามเก็บสแปร์ที่ฮานอย3ยังไง3ฟอกมันต้องมาแน่นอนอยู่แล้วไงเมื่อวานนะ3ฟอกยังไงก็ต้องมาก็ต้องตามเก็บสแปร์ที่ฮานอยก็ได้ที่ฮานอยก็กลับคืนฟื้นฟื้นฟื้นครับกลับฟื้นฟื้นยังอยู่เท่าเดิม ก็ไม่มากแต่ว่ากำไรนิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับเยอะแยะไงกำไรนิดหน่อยครับกำไรนิดหน่อยกำไรพอกิน หูฉลามได้บ้างเล็กน้อย <laughs> กำลังนก <laughs> กำลังนก ประมาณสัก3จานไอ้3ถ้วยชาม3ชามอ่ะลังนก3ชามนะก็ประมาณนั้นยังพอมีกำไรอยู่เล็กน้อยไม่มากไม่มากนะครับเพราะว่าเราเจอไป <laughs> 3ไม่มาเกาอ่อนเอ้ยบางคนก็เอาศูนย์โอ้ยศูนย์เด้งเลยตั้งโอ้เด้งเลยที่จริงแล้วมันอะไรก็ได้ขอเป็น3อยู่หน้าจะเป็นอะไรก็ได้แต่จริงๆถ้า3อยู่หน้าเราก็ไม่ได้690นะ690เราไม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นดวงอ่ะเป็นดวงเป็นวาสนานี่ครับเนี่ยเอามาให้ท่านดูตรงนี้นะเอา ก็พูดให้ท่านฟังแหละนะวันนี้ก็ว่ากันไปนะวันนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวขึ้นวันนี้ว่ากันไปให้ท่านดูเลยแล้วก็เมื่อวานนี้ถ้าในกลุ่มดาวที่เราจับวางเนี่ยมันก็ไปที่ฮานอยไงครับมันไปที่ฮานอยแต่ว่าในรัฐบาลเนี่ยมันแยกกลุ่มแยกขาแยกทางกันเลยโอ้ยหมดไปเลยแต่05มันก็มาแต่ว่ามันแยกงี้เราก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้วถูกไหมล่ะมันไม่ได้ตังค์อยู่แล้วเนี่ยของเมื่อวานอันนี้ของเมื่อวานนะวันพฤหัสบดีนะครับเนี่ยวันพฤหัสบดีเดี๋ยววันที่1มิถุนายนเดี๋ยวผมเอามาวิเคราะห์ให้ท่านดูแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำข้อมูลนะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ท่านดูแต่ว่าวันนี้เรามาตามวันนี้ก่อนแล้วกันนะตามวันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันนี้ชดเชยท่านนิดหนึ่งนะ ก็เอาตามวันนี้แล้วกันเดี๋ยวผมชดเชยให้สมาชิกในกลุ่มไปแล้วกันเนี่ยก็คือของวันนี้แยกกลุ่มเอามาให้ท่านดูนะวันนี้แยกกลุ่มให้ท่านดูปกติแล้วการแยกกลุ่มผมไว้ใน Executive Channel นะแต่ในวันนี้ผมมาให้ท่านดูแยกกลุ่มแล้วก็ให้ฟอกท่านด้วยนะให้ฟอกท่านด้วยวันนี้นะฟอกนี่ท่านรู้อยู่แล้วท่านมองเห็นไหมล่ะฟอกเนี่ยของวันนี้นะเนี่ยฟอกอยู่ข้างๆผมนะท่านดูนะ ฟอกอยู่ข้างผมจะไม่พูดนะท่านดูเอาเองนะแล้วก็ S7D นี่ถือว่าสุดยอดนะ1623นี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะแล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าเราแยกกลุ่มดาวก็เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานอันนี้จะเหมือนเมื่อวานนะครับก็จะเหมือนเมื่อวานนะจะลักษณะของเหมือนเมื่อวานตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยเหมือนเมื่อวานเลยนะ ฝั่งนี้ก็80351ฝั่งนี้ก็79265เท่ากันนะฝั่งละ5ตัวพอฝั่งละ5ตัววันนี้แต่ท่านต้องดูว่าถ้าเกิดว่าฝั่งนี้ท่านเอาฝั่งนี้นะท่านก็มีฟอกใช่ไหมเอาฟอกมายิงเลยก็มีอะไรเนี่ยครับฟอกมายิงก็มีมันมีแค่74 94 24 64อยู่แค่นี้ครับเนี่ย นะอยู่แค่นี้เองถ้าเกิดว่าท่านไปอยู่ในกลุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยนะถ้าก็เกิดว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็7ใช่ไหมล่ะก็774 794 724 764เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะ ก็ยึดตรงนี้มาใส่นะเอาเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านยึด4ใช่ไหม74 94 24 84 6 6 4เนี่ยถ้าก็ท่านยึดตรงนี้ปุ๊บท่านก็เอา8มายิงก็ได้อันนี้ข้ามกลุ่มมาหน่อยนะ8กับ8 874 894 824 864อันนี้ก็คือข้ามกลุ่มมานิดหน่อยนี่วิการในลักษณะการวิเคราะห์เจาะไปใน Executive Channel ผมจะคุยแบบลักษณะนี้นะอันนี้มาให้ท่านแต่ว่าท่านอย่าลืมนะตัว AR นะ AR ของอันนี้ AR นี่รอบนี้มันเป็นรอบ 18:30 นนะ AR มัน8กับ3แต่ถ้ารอบทุ่มมันก็จะเป็นราศีพิจิกส่วนอันนี้5โมงกับ5โมงกับ5โมงกับ6โมง5โมงกับ6โมง5โมงกับ6โมงนี่อยู่ตรงนี้ก็คือราศีตุลเพราะนั้นตัว AR ก็คือ8กับ3อยู่ได้5โมงกับ8โมงนะ5โมงกับ6 5โมง5โมง 17 นาฬิกากับ18นาฬิกาแต่ถ้าไป 19นาฬิกาปุ๊บตัว AR จะเป็น4กับ6ใช่ไหมถ้ามองนั้น4ก็อาจจะไปแรงรอบทุ่มก็ได้เพราะ AR อยู่ตรงนี้3กับ8ถ้า3กับ8 AR ในรอบ17 18ถ้าก็มาดูฝั่งนี้คือ8กับ3 8กับ3นี่เป็นดาวที่ทำให้เราได้ตังค์วันนี้อยู่แล้วใช่ไหม8กับ3วันนี้8กับ3ทำให้เราได้ตังค์ถ้า8กับ3อยู่ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับจะก็ยึด8เนี่ยครับKN มัน8 DMY ก็8เมิด8ใช่ไหมเมิด8ก็จัด8ตัวเดียว80 83 85 81อยู่แค่นี้ครับ แล้วก็เอาฟอกมายิงนะเอาฟอกมายิงครับ480 483 485 481เพราะว่าฟอกมันสามารถข้ามกลุ่มมาได้ไงถ้าก็เอาฟอกมายิงนี่คือการวิเคราะห์นะเพราะว่า AR มัน8กับ3อยู่แล้วใช่ไหม AR มัน8กับ3อยู่แล้ว8 3ท่านอาจจะไม่ยิงกันก็ได้ถ้ายึด8ตัวเดียวก็จะเหลือแค่80 85 81อยู่แค่นี้นะครับ80 85 81 781 481 485 480แค่นี้ครับนะถ้ามันมาตามนี้นะอันนี้ผมมาให้ท่านดูนะครับมาให้ท่านดูตรงนี้อ่ะ มาชดเชยให้ท่านนะเมื่อวานก็เรียกว่ารอบเนี้ยจริงๆที่ผมส่งใบข่าวท่านของฮานอยก็รับเต็มนะเมื่อวานรับเต็มอยู่นะครับรับเต็มอยู่แต่ว่าของรัฐบาลนี่มันผมไปเป็น659ไงมันไม่เป็น0นะครับมันเป็น659ของรัฐบาลนะมันเป็นรัฐบาลแต่ว่าเราเต็ง3ไปนิดหนึ่งแค่นั้นเองเต็ง3ไปหน่อย <laughs> เราก็คิดว่า3กับ0เรายึด3มันจะเอาตัวหนึ่งที่ตัวมันมาจริงโอ้เมื่อวานนี้นะถ้าเกิดว่า3มันมาวานนี้โอ้ยเฮเลยครับ นะแต่ว่าบังเอิญ3ไม่มาก็เท่า0เท่ากับกำไรบ้างเล็กน้อยนะเมื่อวานนี้ประมาณนั้น <laughs> 3ไม่มีสุดเลยก็ไปลุ้นรอลุ้นนะฮานอยไงรอไปฮานอยลุ้นเลยลุ้นเครื่องบินออกเลยครับ <laughs> รอลุ้นเครื่องบินออกเลยจดจ่อเลยให้เครื่องบินออกไวๆเฮ้อออกไวๆเฮ้อไปฮานอยวานนี่โอ้ยได้ตามสมปรารถนาจริงๆมันก็ได้ดึงกลับมาครับเอาประมาณนั้นสายรีเลย์ครับเนี่ยรีเลย์วันนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้4 6 3 8แล้วก็051อยู่ประมาณนี้สายรีเลย์นะอันนี้มันรีเลย์ที่จะมาได้มันก็มี8กับ3นี่แหละมันก็สามารถมาได้แล้วก็ LD 508นะ LD 508นะ508เมื่อวานนี้ก็ LD นี่ไม่หลุดหรอกครับท่านจัดดีๆ LD ไม่มีหลุดครับอ่ะสายเจาะผมก็เจาะให้ตามนี้นะของวันนี้นะของวันนี้ผมเจาะให้ฮานอยเลยนะแต่ลาวอีกทีหนึ่งแล้วกันเอาทีหนึ่งฮาเดี๋ยวผมไปพูดใน Exclusive Channel เรื่องลาวนะแต่ฮานอยผมเจาะให้ท่านแล้วกันนะก็ประมาณนี้เจาะไว้6 3 8 2 3 2 2 4 8 แล้วก็3 4 2ครับนี่คือเจาะเลยนะไม่มีเหมิดนะของฮานอยเนี่ยรอบ18อันนี้รอบ18นาฬิกานะครับไม่มีเหมิดครับนะมันอาจจะข้ามไปได้รอบคือเลขพวกนี้มันเป็นทั้งวันอยู่แล้วครับ6 3 8 2 3 2เนี่ยเป็นเลขทั้งวันแต่ว่ารอบของเขาจริงก็508มาเจอ8เนี่ยท่านก็เต็งไปที่8ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยมันเจอ508เป็น LOD รอบ17เนี่ยรอบ17เนี่ยนะรอบ17แล้วก็เจอรอบ17 18อันนี้รอบ18มันก็เจอ508ท่านก็จัด8ไปละกันเนี้ยก็เต็ง8ไปเพราะมัน8 LOD มัน8ได้นึกว่า8ท่านจะ8 5 8 6 8 4 8 7ก็ได้นะครับตามนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือวิเคราะห์ไปนะครับอันนี้สายเจาะให้ท่านนะมาสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบนี้หน่อยวิเคราะห์เจาะจากตามระบบก็ไม่มีอะไรครับก็เหมือนเดิมนะก็3 2 8 2 3 2 8 2 8 6 3 6อยู่แค่นี้ครับคือเอา KON และ RS มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ววันนี้ก็จัดไปเลย8 2 8 6 3 2 3 6แค่นั้นครับแล้วก็เอาฟอกมายิงนะเอาฟอกมายิงส่วนข้างหลังผมก็เป็นสายหวานนะสายหวานอยู่ข้างหลังผมนะสายหวานอยู่ข้างหลังผมอ่ะเดี๋ยวผม ขยับตัวผมนิดนึงให้ท่านได้สายหวานนะขยับตรงไหนแล้วผมดูนิดนึงว่าเดี๋ยวผมขยับตัวนิดนึงให้ท่านได้เห็นท่านจะได้แคปไว้ป้ายเนี่ยสายหวานนะครับสายหวานนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับสายประทูนี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะท่านแคปป้ายประมาณนี้นะอ่ะ ว่าตามนี้นะ Executive Channel ก็ยังเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมขึ้น Executive Channel ให้เดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ลาวที่ Executive Channel นะเรื่องสูตรเรื่องอะไรด้วยของลาวแต่คลิปลาวเดี๋ยวผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคลิปลาวเดี๋ยวขึ้นมาอีกทีหนึ่งแต่ว่า Executive Channel เมื่อวานนี้ผมงดไปว่าไม่ท่านไม่สับสนเยอะไงแต่วันนี้เดี๋ยวขึ้น Executive Channel ให้นะครับอ้าวตามนั้นละกันวันนี้ก็มาตามนี้ส่วนเรียนก็ตามนี้นะท่านใดที่ยังจะสมัครท่านใดที่จองหนังสือไปที่ผมพูดแล้วนะท่านที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วได้ลด 50% แล้วก็จะได้ลดอีกประมาณ 10% ถ้าสั่งจองภายในวันนี้ก็จะได้ลดอีก 10% นะครับเมื่อวานนี้ให้ท่านแต่วันนี้ให้อีกทีหนึ่งนะให้อีกทีหนึ่งเฉพาะวันนี้นะให้เฉพาะวันนี้นะลดอีก 10% ลดไป 50% แล้วนะสมาชิกอะและลดอีก 10% ก็จะเป็นทั้งหมด 60% โอ้เยอะมากลดเยอะมากท่านก็สามารถสั่งไปได้วันนี้นะสั่งเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะวันหนึ่งก็จะลด 50% ส่วนสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรเลยก็ลดไปแค่ 35% ลดให้ท่าน 35% สำหรับสั่งวันนี้นะครับท่านที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกเลยนะแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดท่านสั่งหนังสือวันนี้ จองวันนี้สั่งวันนี้อะไรต่างๆนานาวันนี้จะได้เรียนนะวันนี้ได้เรียนฟรีนะเรียนฟรีวันนี้เลยนะเรียนฟรีวันนี้เลยนะค่ำๆเรียนฟรีนะก็เอาหลังจาก มีคนเสนอว่าอาจารย์เรียนค่ำๆไปเลยดีไหมเรียนค่ำๆเลยก็แล้วกันก็ประมาณทุ่มหนึ่งไปเลยเรียนทุ่มหนึ่งไปเลยนะแล้วก็จัดลาวด้วยเรียนทุ่มหนึ่งจัดลาวด้วยประมาณนั้นก็ประมาณนี้นะวันนี้นะจองหนังสือวันนี้ครับแต่วันนี้ไม่มีเรียนนะแต่หมายถึงว่าท่านใดที่จองหนังสือวันนี้อะไรวันนี้ต่างๆนานาเนี่ยนะแล้วก็จองวันนี้เลยในราคาพิเศษด้วยแล้วได้เรียนฟรีด้วยนะหนังสือวันนี้เลยนะวันนี้ไม่เรียนฟรีแต่เรียนนี่น่าจะผมจะยกไปวันอังคารนะส่วนท่านใดที่สมัครเรียนอยู่แล้วก็เดี๋ยวยกไปวันอังคารนะ ส่วนใดที่สมัครบางทีเรียนท่านต้องเข้าใจว่าคือผมเปิดให้ท่านพิเศษท่านเรียนไปแล้ว1ครั้งอย่างเงี้ยนะท่านเรียนไปแล้ว1ครั้งนะถ้าเกิดว่าท่านยังไม่เข้าใจยังไม่อะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านแจ้งผมไปบางทีผมให้สิทธิ์ท่านเรียน1ครั้งไงแต่ว่าท่านยังไม่เข้าใจอยากจะเข้าไปฟังอยากเข้าไปเสริมท่านต้องแจ้งผมไปถ้าท่านไม่แจ้งผมผมจะเรียกเข้าไปนะตอนเรียนวันอังคารนะครับวันอังคารอันนั้นสำหรับคนที่สมัครใหม่ไงวันอังคารนะแล้วก็สำหรับวันนี้คือถ้าวันนี้ถ้าจองวันนี้ท่านได้เรียนวันนี้เลยจองหนังสือวันนี้เรียนวันนี้เลยเอาเรื่องของนามโชคลาภนี่ถือว่าสุดยอดมากๆท่านเอาไปก่อนนะให้ไปก่อนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องส่องฟ้าพารวยด้วยนะครับตามนั้นเลยนะก็ว่าไปตามนี้จะได้ไปช่วยแอดมินครับเป็นกำลังใจก็หน่อยครับเพราะเนื่องจากว่าช่องเก่ามันโดนแฮ็กไปหายไปหมดเลยนะครับแล้วก็เราทำช่องใหม่มายังไม่ได้ถึงพันก็ทำมาก็เดือนที่แล้วล่ะ คราวที่แล้วก็เข้าเต็มๆนะ60อ่ะของรัฐบาลไทยแต่60เต็มๆเลยท่านไปดู60เต็มๆเลยส่องฟ้าพารวยนะก็เข้าไปวิเคราะห์ตรงนั้นรัฐบาลล้วนๆตรงนั้นรัฐบาลล้วนๆครับท่านเข้าไปติดตามนะกดไปเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ให้ได้สัก 1,000 Subscribe ไวๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ทุกอย่างนะครับอยู่ที่อารมณ์อย่าลืมกระตุ้น <laughs> มุมทรัพย์สมบัติมุมโชคลาภของท่านนะมันได้ผลจริงๆนะเมื่อวานโอ้ยถ้าผมไม่กระตุ้นนะเพราะว่าผมก็ลงทุนเยอะนะกลัวจริงกลัวใจจริงแล้วมันโอ้ยไม่มาจริงแต่ดี เลขบัตรประชาชนนะไม่ใช่เลขบัตรดีที่ว่าไอ้พศที่ บัตรประชาชนเราหมดอายุ69มาช่วยชีวิตแล้วก็ตุ้นมุมทรัพย์แบบเต็มเลยนะแล้วก็ตุ้นดาวโชคด้วยดาวลาภด้วยกระตุ้นมุมทรัพย์เราเองด้วยกระตุ้นดาวโชคลาภประจำเดือนด้วยโอ้โห หวานกระตุ้นเยอะไงเพราะว่ามันเยอะครับมาทึบแรกแล้วเข่าสุดเลยแต่เราลืมไปแล้วว่าเราซื้อ690นะเราลืมไปแล้วเราก็เข่าเพราะเราไปมุ่งเน้นอยู่ที่3 <laughs> โอ้แต่ดีนะไปเก็บแต่แปรที่ฮานอยได้ก็โอ้สุดยอดสุดยอดครับขอบคุณทุกท่านนะ <laughs> ที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่มีโชคลาภแต่ของเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็มีลักษณะนี้บางแต่ไม่ตื่นเต้น <laughs> โอ้ยนาวโชคลาภว่าในใส่เต็มๆเลยนะอ้าวผมว่าไม่พลาดหรอกแต่ผมว่าอย่างนี้ว่าไงผมไม่เปิดเผยไง ถ้าผมไม่เปิดเผยเก็บเงียบๆก็อาจจะมานะอาจจะมานะครับอาจจะมาเต็มๆด้วยซ้ำไปนะนี่ผม ไปเปิดเผยไงมันก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้บางอย่างครูบาอาจารย์เขาก็เฮ้ยรู้อะไรไว้เขาให้เอาไปใส่หนังสือเขาไม่ได้ให้มาทันทีเลยอย่างเงี้ยหรือสอนเฉพาะคนอย่างเงี้ยเขาก็เลยอย่างเราก็เลยมาซะเลยเอาศูนย์มาซะเลยจริงๆมันมี3กับ0อยู่แล้วก็ศูนย์มาซะเลยอ้าววันนี้ขอทุกท่านมีความสุขนะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปไม่ต้องเก็บมาเป็นอารมณ์วันนี้ขอให้มีอารมณ์แห่งความมั่งคั่งอารมณ์แห่งความสดใสอารมณ์เศรษฐีมาแล้วเศรษฐีมาแล้วเฮ้ย <laughs> ถูกรางวัลที่1 22ใบได้ไงวะงวดเนี้ยงวดจะถึงเนี่ยเฮ้ยต้องทำอย่างนี้นะอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้ครับเมื่อมีอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ